โอ้ย ฝ่าเอ้ยฝ่าห้องไก่มาเสียใจไทยบ้านซอ หรือบัดนี้เมืองซาอุทำให้ผมเกิดบาเบิดนาห่วง แม่นให้สูนล้นใดเออ ฮักเออ โอ้โอ้โอ้ ไอ ละนาง เหลือมาที่วิถีทั้งของคนนี้มันไกลกันแปลกต่าง บางของเป็นพ่อข้าบางเป็นข้าราชการ บางพ้องเป็นนายหน้าพันละนับบอกคุยบางพ้องทำให้หัวแนวนี้ก็ต่างกัน เจอเบ็ดผมว่านั้นก็ทำให้หน้าสวนแต่ว่าปีใดมากะบ่สมมโนมง เมื่อแต่นนตองยุ่งลุงลังไปลานปองคงแต่ฝนอยู่ฝ่าลงมาหงนกให้ดัง เมื่อแต่อาปากค้าง เอ้ยโอ้ยฮัก โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย เมแต่อาปากข้างได้แต่ซองมังไพ่บอดนี่แล้ว บ่มีฝนพ่อเม็ดสิหยาดทอยำพื้นคนมีเงินเขาเลิ่งลื่นสนุกกินสนุกใจบาดเจ้าหน้าผู้คนจนแหกทุกข์หายพ่ออยากม้อยละแมงตาย คิดหลายวันฝันหลายมือเสียงเขาลือออกสัตว์นั้น คนสากันแตกวุ่นวุ่นไปหาแบ่งอยู่ต่างแดน เมืองซาอุทำให้ผมจิตใจแน่นสิขอไปลองเบิงโสขายนะไขหัวเงินจ้างออกต่างแดนกรรมกรคือผมนี่มีเงินเดือนหกพันกัวเสียเงินไปตั้งหมื่นห้ายังล้อมือสิส่งไป บริษัทมีแต่พัดนัดไว้จนผมอ่อนในใจนี่แล้ว ผมเสียเงินไปตั้งหมื่นห้าล่อมาสองเดือนแล้ว ยังบ่ได้ไปซาอุ ผู้จัดการครับปันใดผมจังสิได้ไปซาอุ
นี่คุณ อีกสามวันจะให้คุณเตรียมตัวเข้ากรุงเทพเพื่อขึ้นเครื่องบินไปซาอุอาระเบีย ตั๋วเครื่องบินและพาสปอร์ตผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ได้ไปแน่นอน
อันนี้สมหัวใจละเข้านี่ผู้จัดการบอกข่าวอีกสามวันข้างหน้าสิไปสู่อยู่ต่างแดน ดีใจหลายเพราะอยากเต้นโดดวิ่ง ยบัดผู้ข่าวเมืองซาอุนี่แล้ว บาดกลับคืนมาเฮือนสิซึนบ้านบ่มีเอาเบ้ากับเมียจัดแกงหุงต้มสิจัดงานเลี้ยงส่องมืออื่นเด้อตอนหกโมงมือเศร้าสิไปขึ้นดอกเครื่องบินคืนนี้จัดกินเลี้ยงมโหฬารเป็นการใหญ่พี่น้องไก่พี่น้องไก่ก็มารวมดอกส่งพาน สวัสดีข้าพเจ้าทั้งหลาย
<laughs> โอ้ยสิไปซาอุแต่ละเทือนี่โอ้ยมันถือแหน่สวัสดีพี่น้องทั้งหลายสั้นตัว
สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย
อืมจังสั้นตัว
ข้าพเจ้าจะขี่เรือบินไปซาอุในวันพรุ่งนี้เช้า
ฮะกินเหล้ากันก่อนเฮา
จึงได้จัดงานเลี้ยงฉลองก่อนเดินทาง
ชนแก้วชนแก้ว
พี่น้องมาร่วมงานในวันนี้ ขอให้สนุกกันอย่างเต็มที่
เออบ่ต้องห่วง
ก่อนที่ข้าพเจ้าจะจากไป
อีหลาเอ้ย
ข้าพเจ้าขอฝากเมียและลูกด้วยเท่านี้แหละ
โอ้ยอยากฟังเสียงของคุณนายซาอุเดเนาะบอกให้ฟังแหน่
แม่นบอกให้ฟังจังคำแน่
เขาบอกบ่เป็นแน่
ห่วย บอกว่าเป็นร้องเพลงสั้นๆเอาร้องเพลง
ร้องเพลงก็บ่ได้เอาหมอลำเนาะค่ะ
เออ
โอ้ย เห็นเออ เห็นแต่ดอนขวางขันตันทางบนสิลง เห็นเอ๋ยเห็นแต่น้ำฟาดปองเวทีตอง
ไปนี่จะน้ำฟาดแก้
ตาลิง เดิน ตาลิงเดิน ละนา โอ้นอแล้วละพี่สายเอ้ย ขอให้ไปดีถอนเขียวใบมอนสอนใบไผ่ไปซาอูเทือนี่ให้ใจตั้งแม่นต่องานส่วนว่าเมียกับลูกหน่อยสิค่อยพี่ขึ้นกลับ อย่าสิไปหลงเล่นกันพนันเบียบกสะสมเงินอย่าใจใส่ กันไปนา ให้พวงเมีย กันไปนา ให้ห่วงเมีย น้อยละน้อ ขอบคุณค โอ้ยเกือบใจขาดเนาะ
อันนี้พอสับเสร็จการกินเลี้ยงเสียงไหวพ้นกระแถมส่งถึงเวลายามมือเศร้าผมเลยเจ้าเข้าสู่กก หัวใจผมเต้นตุ่มตามบัดได้ดังคืออบิดนี่แล้ว บ่ทันนั้นพ่อเม็ดไฟเครื่องบินก็เลยเคลื่อน สองสมงเลยพ้นเครื่องบินวนลงต่ำถึงสนามเรียบร้อยคันโตข่อยกะตั้งใจ เอ เมืองซาอุแนวใดคือมีภาษาไทยนอนี่นอ มาบัดนี้พอเครื่องบินจอดยังผมเลยยังลงบันไดนี่แล้ว เห็นเขาเขียนภาษาไทยได้อ่านดูจังควรหู สนามบินจังหวัดอุดรธานี ห้วย มันบ่แม่นซาอุดิอาระเบียตัวนี่มันซาอุดรสมพ่อมันหอดไว้ดอกนี่หามึงเอ้ย อันนี้กูนี่โดนเขาต้มอยากเป็นล้มล้มเท้า เหลือแห้งน้อเหลือแห้งไข่ไข่หัวทางด้าหน่อยกระเป๋าเป็ด เหลือแต่คุ้ยอีตู้อีเขาเล่พ่อได้เบิ่ง หามึงเอ้ย หากินหัวมึงเอ้ยซาอุดรเขตเส้นสิเป็นบาง ป่วงลาเบิง สิขึ้นบ้าน เบิ่งก่อนนะ ฮัก โอ้ อาย ละนาม
อ้าวอ้าวทิดหยาดไปซาอุจังได้คือกลับมาไว้แท้ได้เงินมาบ่ละวะคิด
บ่
เป็นหยัง
อย่าเว้าดังหลายคอยไปฮอดอยู่
เอา
ไปฮอดซาอุดร
ห่วย
คอยวิ่ง
มาสร้างว่าแต่คือคักแท้ข้าต้มบักหยาด <laughs>